ที่สัมปทะเวลาเรียนก็เรียงไว้หน้า ภาวะที่ตนขยายอย่างเช่นจักขุปารัตเถระสะ ความที่อาจารย์สูทั้งหลาย ของพระเถระชื่อว่าจักขุบาลตัวนี้จักขูดังปริหีนภาโว จักขูดังนี่เป็นภาวะที่สัมปทะ ในปริหีนภาโวเลยนะ ตัวนี้ภาวะที่สัมปทะ ตัวนี้ก็เลย เรียกว่า มาวางไว้หน้าภาวะที่สัมปทะที่ตนขยาย จักขูดังปริหีนภาโว จักขุปาลเถระสะตัวนี้มาขยายจักขูดังนี่คือว่าตาของใคร ตาของพระเถระชื่อว่าจักขุบาลอามิยาโตอันเราทั้งหลายรู้แล้ว ความที่ตาทั้งหลายของพระเถระชื่อว่าจักขุบาลบอดแล้ว อันเราทั้งหลายรู้แล้ว ต่อไปก็เป็นศัพท์อาธาระ อาธาระก็คือวางด้วย สัตตมีวิภัต สัตตมีวิภัต ก็ ดูว่ามันขยายตรงไหน ขยายตรงไหนก็วางไว้ตรงนั้นแหละ อัตถิโนอัตโตกุจิยัง สัตถิปุริสาอปราปราจากวติ ช้าอาเดีย บุรุษทั้งหลาย60 คน เดินกลับไปกลับมาในท้องช้าง คำว่าอัตโตกุจิยังตัวเนี้ย ในท้อง ตัวนี้เป็นอาธาระ เป็นอาธาระ เวลาเรียง ก็เรียกว่าตน ไปขยายตรงไหน นะขยายตรงไหนก็เรียงไว้ ตรงนั้น ทีนี้วิเศษณะหลายศัพท์ขยายประธานร่วมกันจะเรียกอย่างไรถ้ามีวิเศษณะคือ คุณนามและหลายศัพท์เลยมาร่วมกันหลายตัวว่า แล้วจะวางอย่างไร ตัวนี้ก็มีข้อกำหนดคือถ้าคำขยายชนิดนี้เป็นวิเศษณะหลายศัพท์ทำหน้าที่ขยายประธานเดียวกัน ลำดับแห่งการเรียนวิเศษณะเหล่านั้นก็มีดังนี้ ก็คือว่านิยมานิยมวิเศษณะคำวิเศษณะอื่นๆ ถ้าคำขยายประธานมีทั้งนิยมานิยมวิเศษณะ แล้วก็คำขยายชนิดอื่นด้วยเนี่ยนิยมเรียนนิยมานิยมวิเศษณะ ไว้หน้าคำขยายอื่นๆไว้หน้าวิเศษณะตัวอื่นๆนิยมานิยมะ วิเศษณะมีตัวไหนบ้าง นะ
ที่เสนา
นิยมานิยมะวิเศษณะ
นโยบาย
มันคืออะไร ก็คือพวกตาเอตาอิวะอามุพวกนั้นนะ
ครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่า ยะอายตระอายตระ ตัวนี้ก็คือว่า เราจะดูว่า ถ้ามันมาหลายหลายตัวก็ต้องวาง ที่มันเป็นนิยมานิยมเนี่ยเอาไว้ก่อนเขาเลย แล้วก็ ตัวอย่างในที่นี้ก็มีว่าเยจัตตารโยคาวาชดังวัตเตโอสีทาเปติ โยคะทั้งหลายสี่เหล่าใดยังมหาชนย่อมพระจมลงในวัฏฏะ โยคะทั้งสี่เหล่าใดยังมหาชนย่อมพระจมลงในวัฏฏะคำว่าเยตัวนี้ก็เป็น นิยบานิยบะวิเศษณะ จัตตารโรตัวนี้ก็เป็นสังขยา เมื่อมาร่วมกันก็วางที่เป็นนิยบา